สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่13ในเทศกาลธรรมดานะครับ สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่12เราได้พิจารณาเรื่องของโยบนะครับที่ ตั้งคำถามว่าตอนที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างโลกจักรวาลสร้างทะเลโยบอยู่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงยอมรับความ มหิทธานุภาพของพระเป็นเจ้า แล้วมีหลายอย่างในโลกนี้ที่เรายอมรับว่าเราไม่สามารถจะแก้ไข ปัญหาเหล่านั้นได้เราต้องฝากไว้แก่พระเป็นเจ้าเท่านั้น พอมาถึงสัปดาห์นี้พระศาสนจักรได้นำพระคัมภีร์3บทมาเสนอแนวคิดหลักว่านอกจากพระเป็นเจ้าจะเป็นพระผู้ทรงสร้างโลกจักรวาลที่เราเป็นเพียงเศษฝุ่นดินจะไปตัดสินพระองค์ได้อย่างไร ปรากฏว่าในอาทิตย์นี้พระศาสนจักรเสนอว่าให้เรามองว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างโลกจักรวาลทรงมหิทธานุภาพเนี่ย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของชีวิต ไม่ใช่พระเจ้าของความตาย ไม่มีเรื่อง ความตายการกลั่นแกล้งการทำให้ผู้คนพบหายนะอยู่ในชีวิตของพระเป็นเจ้าเพราะพระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เรามีชีวิต บทอ่านทั้ง3บท นำไปสู่แนวคิดหลักนี้อย่างไรเชิญฟังพร้อมกับพ่อนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการเยียวยารักษา การรักษาของพระเจ้านี้ไม่มีพรมแดนอุปสรรคใดมาขวางกั้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือตำแหน่งใดๆในโลก พระเจ้าทรงกลั่นแกล้งเราไม่ได้หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปพระเจ้าจะทรงเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้ให้ลูกวางใจในพระองค์ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เราน่าจะเอามาสวดภาวนาบ่อยๆเพราะว่าบางครั้งมีเรื่องหลายอย่างในชีวิตที่เราไม่ชอบ บ้านเราพี่ชายประสบอุบัติเหตุ พ่อเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นอัมพฤกษ์หรือว่ามีปัญหาหลายอย่างในครอบครัว เราไม่อยากจะพบสิ่งนี้เลยแล้วเรากลุ้มใจแต่เราต้องคิดว่าพระเป็นเจ้าทรงกลั่นแกล้งเราไม่ได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปพระองค์จะทรงเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้ให้ ลูกวางใจในพระองค์ เป็นคำพูดที่แสดงความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อมีสิ่งที่เราไม่ชอบเกิดขึ้นกับชีวิตหรือครอบครัวของเรา แต่คำพูดนี้มี พื้นฐานมาจาก บทอ่านที่หนึ่งที่เราจะอ่านในเช้าวันนี้หนังสือปรีชาญาณนะครับ เป็นพื้นฐานพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตและความสงบร่มเย็น มิใช่เทพเจ้าเท็จเทียมที่มนุษย์สร้างเรื่องกันขึ้นมาให้ดุร้ายคอยทำลายและลงโทษเมื่อมนุษย์ทำให้พระองค์ไม่พอพระทัย เวลามนุษย์แกะหินทรายเอาต้นไม้มาสลักเป็นเทวรูปก็ใส่เรื่องลงไป แกอย่ามาทำอะไรผิดที่ผิดทางเดี๋ยวเทพเจ้าองค์นี้จะลงโทษแกแกจะเข้ามาแกต้องคลานเข้ามาและแกก็ต้องพูดแทนตัวเองว่าลูกช้างไอ้โน่นไอ้นี่ แกต้องอย่าไปทำอะไรผิดที่ผิดทางเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปคำสาป แต่พระเป็นเจ้าไม่ได้มีลักษณะแบบนี้ เพราะพระเจ้าไม่ทรงสร้างความตายและไม่พอพระทัยให้ผู้มีชีวิตต้องพินาศ พระองค์ทรงเนรมิตทุกสิ่งให้ดำรงอยู่ บรรดาสิ่งสร้างในโลกล้วนมีอยู่เพื่อชีวิต ไม่มีพิษสงแห่งการทำลายอยู่เลย แดนมรณะก็ไม่ปกครองเหนือแผ่นดิน เพราะความชอบธรรมเป็นอมตะ หนังสือปรีชาญาณอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับเพราะว่าหนังสือปรีชาญาณชื่อแล้วชื่อก็บ่งว่าเป็นหนังสือที่พูดถึง ภูมิปัญญาแต่ภูมิปัญญานี้ไม่ใช่ภูมิปัญญาทางโลกแบบที่เราเรียนหนังสือเก่งสอบได้เกรด4หรือว่าเรา มีสติปัญญาที่จะเอาไป ใช้ในการ วางแผนอะไรต่างๆ ปรีชาญาณแปลว่าความเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิต พระเป็นเจ้าทรงอวยพรเราให้ดำเนินชีวิตแล้วไม่มีอุปสรรคสามารถจะดำเนินชีวิตราบรื่นนะครับ เพราะพระเจ้าไม่ทรงสร้างความตายและไม่พอพระทัยให้ผู้มีชีวิตต้องพินาศ พระองค์ทรงเนรมิตทุกสิ่งให้ดำรงอยู่ บรรดาสิ่งสร้างในโลกล้วนมีชีวิตอยู่ ไม่มีพิษสงแห่งการทำลายอยู่เลย แดนมรณะก็ไม่ปกครองเหนือแผ่นดินเพราะความชอบธรรมเป็นอมตะ เพราะความชอบธรรมเป็นอมตะหมายถึงความถูกต้องดีงามเป็นบรรทัดฐานในทุกกิจการนะครับและทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ดังนั้นความพินาศหายนะความตายความเศร้าโศกเสียใจ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความดีงามของพระเจ้านะครับ หนังสือปรีชาญาณยังมีประโยคต่อไปในวันนี้ที่เราจะได้ยินนะครับโดยแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นอมตะ พระองค์ทรงสร้างเขาตามภาพลักษณ์แห่งพระธรรมชาติของพระองค์ แต่เพราะความอิจฉาของปีศาจ ความตายจึงเข้ามาในโลก ผู้ที่อยู่ฝ่ายปีศาจก็จะประสบความตาย เราจะเห็นได้ว่าภายในวัดคาทอลิกไม่มีอะไรที่ทำให้เราผู้เดินเข้าไปนั่งในวัดรู้สึกเป็นความน่ากลัว แต่เรารู้สึกได้ว่ากำลังกลับบ้านเมื่อเดินเข้าไปนั่งในวัด มีความสงบสว่าง และสัมผัสถึงชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานเพิ่มพูนให้แก่เราได้ เมื่อคุกเข่าลงสวดภาวนาวอนขอต่อพระองค์ ไม่เคยมีความรู้สึกเข้าไปวัดแล้วน่ากลัว หรือว่ามีอันตรายแต่รู้สึกทุกครั้งเลยเมื่อเดินเข้าวัดกลับบ้านเพราะพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระเป็นเจ้าแบบนี้นะครับ สัมผัสถึงชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานเพิ่มพูนให้แก่เราได้เมื่อคุกเข่าลงสวดภาวนาวอนขอพระองค์ ดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นคน จึงควรรู้ต้นตอแห่งชีวิตของเรามนุษย์ว่าเป็นความคบครันสมบูรณ์ของความรัก ต้นตอชีวิตมนุษย์เราเป็นความคบครันสมบูรณ์ของความรัก ความเมตตา การรักษาให้มีชีวิต พระเจ้าจึงทรงแยกไม่ออกจากการให้อภัยและการรักษาแก่ผู้พลาดพลั้งถอยหลังไปจากพระองค์ พระเจ้าแยกไม่ออกจากการให้อภัย และรักษา ผู้พลาดพลั้งถอยหลังไปจากพระองค์ หนังสือปรีชาญาณจึงวางรากฐานความคิดเกี่ยวกับพระเป็นเจ้านะครับไว้แบบนี้เสมอ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาในช่วงที่2นะครับอีกสักพักเดี๋ยวสักครู่พบกันครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
บทอ่านที่1นำมาจากหนังสือปรีชาญาณนะครับสรุปแล้วความคิดหลักก็คือว่าปรีชาญาณเสนอว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าของชีวิต ไม่มีเรื่องที่พระเป็นเจ้าทรงนำเอาเหตุร้ายอันตรายการลงโทษ เพราะฉะนั้นประโยคสรุปตอนช่วงที่1นั้นไพเราะมากเลยครับ พระเจ้าจึงทรงแยกไม่ออกจากการให้อภัยและการรักษา แก่ผู้พลาดพลั้งถอยหลังหนีไปจากพระองค์เราแยกพระเป็นเจ้าจากเรื่องการให้อภัยไม่ได้เลย การให้อภัยแก่ผู้พลาดพลั้งการรักษาชีวิตของเขาเกือบจะเป็นเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งเป็นพระธรรมชาติเป็นชีวิตของพระ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการเยียวยารักษาการรักษาของพระเจ้านี้ไม่มีพรมแดนอุปสรรคใดมาขวางกั้นไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือตำแหน่งใดในโลก บทพระวรสารบุญมาระโกในวันนี้พระเยซูเจ้าทรงตอบคำขอร้องของไจรัสหัวหน้าศาลาธรรมทันที เมื่อเขากราบลงที่พระบาทขอให้พระองค์เสด็จไปที่บ้านของเขา เพื่อรักษาบุตรสาวที่เจ็บป่วยกำลังจะสิ้นใจ ที่จริงหน้าที่หัวหน้าศาลาธรรมก็ไม่ใช่หน้าที่ตำแหน่งที่สำคัญอะไร ปัจจุบันเราอาจจะเทียบได้ว่าก็เป็นคนทำความสะอาดศาลาธรรมนะครับ เขา คงจะมีความสำคัญอยู่บ้างเพราะว่าทุกวันพระของชาวยิวก็คือวันเสาร์วันเสาร์เขาเรียกวันสะบาโต ก็จะไปรวมกันที่ศาลาธรรมเมื่อไปถึงก็พบว่าศาลาธรรมสะอาดแล้วเนี่ยแหละครับผู้ดูแลศาลาธรรมก็เช็ดกวาดนะครับทำอะไรอีกก็อาจจะเตรียมหนังสือม้วนสำหรับจะให้รับบีอ่านนะครับซ่อมแซมหนังสือที่ชำรุดหรือไม่ก็เป็นธุระเรื่องที่รับบีมีมติให้จัดการไปทำบุญไปช่วยเหลือครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เพราะฉะนั้น หัวหน้าศาลาธรรมก็คงจะเป็นคนดูแลศาลาธรรม ก็ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่วันนี้พระเยซูเจ้าฟังเขาทันทีเลยเมื่อเขามาขอร้องเขากราบลงที่พระบาทของพระเยซูเจ้านะครับพระเยซูเจ้าทรงรักและเมตตาเขาแน่นอนแต่การที่จะต้องเสด็จไปเดี๋ยวนั้น ทั้งที่เพิ่งลงจากเรือพระวรสารเราว่าพระองค์ทรงข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นแล้วพอข้ามฝั่งทะเลสาบกาลิลีไปปุ๊บยังไม่ทันจะทำธุระของพระองค์ พระองค์ก็คงจะมีธุระที่จะทำปรากฏว่า ไยรัสหัวหน้าศาลธรรมก็เข้ามาทูลขอ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำเดี๋ยวนั้นเพราะเขาไม่ใช่คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร พระเยซูเจ้าทรงรักและเมตตาเขาแน่นอนแต่การที่จะต้องเสด็จไปเดี๋ยวนั้นทั้งๆที่เพิ่งลงจากเรือและมีจุดหมายปลายทางในการที่จะสั่งสอน ประชาชนอยู่แล้วเพราะพระเยซูเจ้าบอกกับสาวกให้เราข้ามเรือไปเพื่อไปเทศสอนฝั่งนู้น อันนี้จึงแสดงให้เห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงรู้สึกถึงความร้อนใจของผู้เป็นพ่อ บุตรหญิงเล็กๆของเขาจวนจะสิ้นใจอยู่แล้วเชิญพระองค์เสด็จไปปกพระหัตถ์เหนือเขาเถิดเขาจะได้หายจากโรคกับมีชีวิต คำว่ากับมีชีวิตนี่แหละครับเป็นคำหลักของพระวรสารวันนี้สำคัญมากนะครับกับมีชีวิต พระเยซูเจ้ายังทรงแสดงให้เราเห็นอีกว่าพระองค์ทรงรักชีวิตแม้จะเป็นเพียงเด็กผู้หญิง ปกติสังคมชาวยิวเด็กผู้หญิงเป็นชนชั้นสอง หมายถึงว่าเด็กๆแล้วก็ผู้หญิงนะครับเป็นชนชั้นสองเวลาไปที่พระวิหารเด็กและผู้หญิงจะอยู่ด้านนอกผู้ชายอยู่ด้านในแล้วเด็กกับผู้หญิงอยู่ด้านนอกเนี่ยอยู่รวมกับคนต่างศาสนาเข้าไปตรงสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ไม่ได้แล้วจากตรงผู้ชายอยู่นี่ยังมีเข้าไปเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สมณะอยู่อีกแต่เด็ก และสตรี เป็นชนชั้นสองในสังคมชาวยิวเวลาพระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปังเลี้ยงคน 5,000 คนสาวกไปเก็บได้อีก12ตะกร้า เลี้ยงคน 5,000 คนในพระคัมภีร์บอกว่าไม่นับผู้หญิงและเด็ก หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าผู้หญิงกับเด็กเป็นมีความสำคัญเป็นประชาชนพลเมืองที่เป็นหลักของประเทศ แต่วันนี้พระเยซูเจ้าเสด็จไปช่วยเขาเขารู้สึกร้อนใจบุตรหญิงเล็กๆของเขา ป่วยกำลังจะตาย ปกติเด็กและผู้หญิงเป็นชนชั้นสองไม่ค่อยมีความสำคัญใดในสังคมมากนักแต่สำหรับพ่อคนหนึ่งลูกสาวหรือลูกชาย เขาก็เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อเสมอแหละ สำหรับพระเจ้าล่ะ เราจะยิ่งมีความสำคัญสำหรับพระองค์สักเพียงใดถ้าหากว่าเราเป็นมนุษย์ผู้เป็นพ่อ แม้เด็กและผู้หญิงจะเป็นชนชั้นสองนี่เป็นผู้หญิงและยังเป็นเด็กด้วยลูกเขาเพิ่งจะอายุ12พระเยซูเจ้าทรงเสด็จไปทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผสมกับความเมตตาต่อหัวใจของใจรัฐผู้เป็นพ่อเราจึงเข้าใจว่าทำไมพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่บ้านเขาทันทีเมื่อเขามาทูลขอนะครับ แม้ระหว่างทางจะมีคนมาจากบ้านหัวหน้าศาลาธรรมแจ้งว่า อย่าไปรบกวนพระอาจารย์เจ้าเลยลูกสาวของใจรัฐตายแล้ว ก็ละที่กำลังจะไปเนี่ยปรากฏว่ามีคนใช้บ้านของใจรัฐมาพบกลางทางบอกว่าไม่ต้องไปรบกวนพระอาจารย์เจ้าแล้ว ตายแล้วลูกสาวตายแล้ว แต่พระเยซูเจ้าไม่สนใจนะครับ เพราะบอกว่าลูกสาวของใจรัฐตายแล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตการพลิกฟื้น และการรักษาให้หายเป็นปกติ เป็นพระธรรมชาติของพระเจ้าเราไม่อาจจะแยกพระเจ้าออกจากการ ลงโทษการให้อภัยและการพลิกฟื้นชีวิตได้เป็นไปไม่ได้ พระเยซูเจ้าทรงไล่พวกที่ร้องไห้เพราะเด็กตายแล้วพอไปถึงบ้านปรากฏว่ามีพวกที่ร้องไห้ ในสังคมชาวยิวก็จะมี เขาเรียกว่ามีอาชีพหนึ่งนะครับรับจ้างร้องไห้นะครับบ้านไหนมีคนตายก็ร้องไห้เป็นทุกข์ไว้ทุกข์แล้วก็ แสดงความเศร้าโศกเสียใจ พอไปถึงพวกนี้ก็ร้องไห้อยู่แล้วพระเยซูเจ้าตรัสว่าวุ่นวายและร้องไห้ไปทำไมเด็กคนนี้ไม่ตายเพียงแต่นอนหลับไปเท่านั้น คนพวกนั้นก็หัวเราะเยาะพระองค์เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เป็นอาชีพรับจ้างร้องไห้นะครับพอพระเยซูเจ้าบอกว่าไม่ตายก็หัวเราะเยาะพระองค์นะครับ พระเยซูเจ้าทำอย่างไรกับเด็กครับ พระองค์ทรงจับมือเด็กตรัสว่าทาลีทาคุมแปลว่าหนูเอ๋ยเราสั่งให้หนูลุกขึ้น เด็กหญิงนั้นลุกขึ้นทันทีและเดินไปมาเด็กนั้นอายุ12ขวบแล้ว หลังจากที่เด็กลุกขึ้นมาแล้วพระเยซูเจ้าทรงทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
พระเยซูเจ้าตรัสนะครับเป็นภาษาอาราเมอิก ทาลิทาคุมนะครับแปลว่าหนูเอ๋ยเราสั่งหนูให้ลุกขึ้น แล้วเด็กนั้นก็ลุกขึ้นกลับมีชีวิต พระเยซูเจ้าส่งคืนเด็กนั้นให้กับพ่อแม่ของเขา นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ พระเยซูเจ้าทรงมอบชีวิตกลับพลิกฟื้นกลับมา ก่อนจะไปยังบทอ่านที่2พ่ออยากจะอ่านบทสดุดีในวันนี้นะครับเพลงสดุดีในวันนี้เป็นเพลงสดุดีที่30เป็นเพลงสดุดีที่ไพเราะนะครับพระเป็นเจ้าทรง รักษาให้อภัยเยียวยา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์พระองค์ก็ทรงรักษาข้าพเจ้าให้หาย ท่านทั้งหลายผู้จงรักภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจงขับร้องสดุดีถวายพระองค์เถิด จงสรรเสริญและลึกถึงพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระพิโรธคงอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดชีวิต โอ้โหประโยคนี้สำคัญครับพระพิโรธคงอยู่ชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดชีวิต น้ำตาอาจมาถึงในเวลาเย็น แต่ความยินดีจะมาในเวลาเช้า ในยามสุขสบายข้าพเจ้าก็คิดว่าไม่มีสิ่งใดจะมาทำให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวได้ พระองค์ทรงเปลี่ยนการร่ำไห้ของข้าพเจ้าให้เป็นการเริงระบำ ทรงเปื้องเสื้อผ้ากระสอบของข้าพเจ้า และประทานอาภรณ์งดงามให้ข้าพเจ้ายินดี ดังนั้นดวงใจของข้าพเจ้าจะขับร้องถวายพรพระองค์มิหยุดหย่อน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไป บทอ่านที่2นะครับวันนี้จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2การช่วยให้กลับมีชีวิตที่เป็นรูปธรรมคือการยื่นมือออกไปช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่าเราให้กลับขึ้นมาอยู่ในสภาพดีงามเท่าๆกันทุกคน ถ้าหากพระเป็นเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตกลับคืนพระองค์ก็เรียกเรามาร่วมงานกับพระองค์และการช่วยให้ชีวิตกลับคืนมาเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือการยื่นมือออกไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเราให้กลับขึ้นมาอยู่ในสภาพดีงามเท่าๆกันทุกคน นักบุญเปาโลสอนชาวโครินธ์ว่าเมื่อเขามีพร้อมบูรณ์แล้วความเชื่อการพูดหมายถึงพระพรแห่งการพูดให้กำลังใจในการประกาศข่าวดีในกลุ่มคริสตชนมีคนเทศให้ฟัง ความรู้ก็คือรู้ดีรู้ชั่วความรู้ที่พระเจ้า รู้จักพระเจ้าอันเป็นพระพรที่พระเจ้าทรงใช้นักบุญเปาโลมาประกาศแก่พวกเขาชาวโครินธ์ พวกท่านมีหมดแล้วมีความเชื่อ มีการพูดมีความรู้ มีความกระตือรือร้นและความรักอันเป็นคุณธรรมที่ประกอบขึ้นจากการกลับมาเป็นคริสตชนรู้จักพระเจ้า นักบุญเปาโลเตือนชาวโครินธ์บอกว่าพวกท่านนะบัดนี้พวกท่านมีทุกอย่างพร้อมแล้ว เมื่อพวกท่านมีสิ่งต่างๆเหล่านี้พร้อมบูรณ์แล้วก็ควรจะมีใจกว้างช่วยเหลือคริสตชนที่ลำบากกว่าเรา ด้วยการบริจาคทานที่นักบุญเปาโลเรี่ยไรไปช่วยคนยากจนที่กรุงเยรูซาเล็ม เวลานักบุญเปาโลเดินทางไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปตั้งกลุ่มคริสตชนที่ไหนก็จะเรี่ยไรเงินเพื่อจะนำเงินเนี่ยไปช่วยคนยากจนเมื่อกลับไปถึงกรุงเยรูซาเล็มไปทำบุญช่วยเหลือคริสตชนที่ยากจนมีความยากลำบาก แต่ดูเหมือนว่าชาวโครินธ์ไม่ค่อยให้ นักบุญเปาโลก็เลยเตือนก็บอกว่า ท่านได้รับจากพระเยอะเลยนะท่านมีทุกอย่างพร้อมบูรณ์แล้วความเชื่อการพูดเทศให้กำลังใจความรู้จากพระเป็นเจ้าความกระตือรือร้นความรักที่พระเป็นเจ้าสอนท่านให้รู้จักว่าพระเจ้ารักท่านและท่าน มีความรักต่อพระในชีวิต ท่านน่าจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยการบริจาคทานที่นักบุญเปาโลเรี่ยไรไปช่วยคนยากจนที่กรุงเยรูซาเล็ม เนื่องจากนักบุญเปาโลได้ข่าวว่าชาวโครินธ์ไม่กระตือรือร้นในการกุศลที่รณรงค์ครั้งนี้ ท่านสอนชาวโครินธ์ว่านอกจากจะช่วยเหลือผู้อื่นแล้วการให้ทานยังเป็นโอกาสให้เรามีความเท่าเทียมกัน คือไม่ใช่เราเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวในชีวิตของเราเนี่ยทำให้คนเท่ากัน คนเท่ากันก็คือว่าไม่ใช่ว่าเธอรับฝ่ายเดียวเธอเป็นฝ่ายให้เพราะเธอรับฝ่ายเดียวก็มีคนให้เธอ การให้คนอื่นทำให้เธอยกตัวเองขึ้นมาเท่ากับคนอื่นคือเป็นคนที่สามารถจะให้คนอื่นได้การให้ทานยังเป็นโอกาสให้เรามีความเท่าเทียมกัน คือไม่ใช่เราเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียว และเพื่อให้คนอื่นได้กระเถิบขึ้นมาในฐานะที่สบายขึ้นแบบเราด้วย การบริจาคไม่ได้มีจุดหมายให้ท่านต้องยากจนลงในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่มีจุดหมายเพื่อความเสมอภาคกัน นักบุญเปาโลอ้างเรื่องจากหนังสืออพยพนะครับตอนที่โมเสสสั่งให้พวกชาวอิสราเอลออกไปแต่เช้ามืดไปเก็บมานาที่ตกจากฟ้ามาเป็นอาหารรับประทาน ไม่ใช่แบบใครโกยได้มากก็เอามากโมเสสบอกไม่ได้ ใครโกยได้น้อยก็ได้แค่นั้นโมเสสบอกทุกคนบอกว่า เอาเท่าที่ต้องการพอรับประทานคนละ1โอเมอร์ โอเมอร์เป็นมาตราในการชั่งตวงวัดนะครับ ผู้ที่เก็บได้มากไม่มีสิ่งใดเหลือเฟือส่วนผู้ที่เก็บได้น้อยก็ไม่มีสิ่งใดขาดแคลน สิ่งนี้เป็นเครื่องหมายของการกลับมามีชีวิตอีกมิใช่ปล่อยให้เขาตกอยู่ในสภาพตกต่ำไปจนวันตาย คำที่พระเยซูเจ้าทรงจับมือหนูน้อยลูกของไยรัสเด็กผู้หญิงคนนั้นอายุ12ขวบแล้วพระเยซูเจ้าตรัสว่าทาลีทาคุม ปัจจุบันมีหน่วยงานคาทอลิกทั้งฆราวาสและนักบวชชายหญิงนะครับทั่วโลก มารวมตัวกันเราใช้ชื่อว่าทาลีทาคุมคำนี้ครับเพื่อต่อสู้การ ค้ามนุษย์โดยเฉพาะการค้าประเวณีกับเด็กหญิงและหญิงสาว การค้าทำกำไรกับการเอาเปรียบแรงงานเด็ก จึงเห็นได้ว่าจิตรมของพระเยซูเจ้าไม่มีใครเล็กน้อยเกินกว่าจะละเลยแล้วก็ไม่ได้รับความใส่ใจ พระองค์ทรงจับมือแปลว่าพระองค์ทรงถ่ายทอดชีวิตลงบนชีวิตของหนูน้อยนั้นให้กลับมีชีวิตคืนลูกน้อยให้กับพ่อแม่ของเขา ทาลีตาคุม ถ้าพี่น้องได้ยินหน่วยงานทาลีตาคุมนะครับขอพี่น้องช่วยสนับสนุนเขาเขาต่อสู้กับการค้ามนุษย์โดยเฉพาะแรงงานเด็กหรือว่าจับเด็กมาเป็นโสเภณีนะครับเด็กหญิงหรือว่าการใช้แรงงานสตรีเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ คืนชีวิตให้กับเขาพวกคนเอาเปรียบเอาชีวิตเขาไป ขอพี่น้องนะครับในวันนี้ได้ สรรเสริญพระเป็นเจ้า น้ำตาอาจมาถึงในเวลาเย็นแต่ความยินดีจะมาถึงในเวลาเช้า พระองค์ทรงเปลี่ยนการร่ำไห้ของข้าพเจ้าให้เป็นการเริงระบำเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้คืนชีวิตให้กับเรา สวัสดีครับ